สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เหมือนอย่างเช่นเคยนะครับเป็นคลิปเพิ่มเติมกันจากคลิปเมื่อเช้านี้นะฮะก็ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มฝากกันด้วยครับในเรื่องของช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะเป็นช่องสำรองเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นแหละนะฮะ แล้วก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะฮะ ลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับโอเคนะครับทีนี้ เรามาสรุปประเด็นเรื่องแรกกันนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวของคาร์ลอส เวนิซิอุสนะฮะกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีของเบนฟิก้านะครับซึ่งนักเตะรายนี้ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับกดไปทั้งหมด สิบหก ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบเก้า นัดรวมกันทุกรายการให้กับเบนฟิก้าในช่วงฤดูกาลนี้ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวตกเป็นเป้าหมายของ Liverpool แถมทั้งเป็นเป้าหมายของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับซึ่งข่าวหนัก อย่างหนักเนี่ยต้องย้อนไปในช่วงมกราคมนะฮะข่าวหนักมากนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย ข่าวเงียบไปเลยนะครับซึ่งทั้งสองทีมเนี่ยก็ยังมีข่าววนเวียนในเรื่องของการหาแนวรุกคนใหม่เข้ามาเสริมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งเวนิซิอุสเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่ทั้งสองทีมเนี่ยให้ความสนใจด้วยนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับทางเบนฟิก้าหรือว่าประธานสโมสรเบนฟิก้าออกมายืนยันนะครับว่าจริงๆแล้วเขาได้รับข้อเสนอจำนวนประมาณ ห้าสิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ในช่วงที่ผ่านมาเพื่อขอซื้อตัวเวนิซิอุสนั่นแหละแต่เบนฟิก้าไม่ต้องการปล่อยเพราะว่าจริงๆแล้วค่าตัวที่เบนฟิก้าต้องการจริงๆเนี่ยอยู่ที่ราวๆ แปดสิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์หรือว่า ตีกลมๆก็เก้าสิบล้านปอนด์นั่นเองนะครับนั่นคือราคาที่ทางประธานสโมสรของเบนฟิก้าออกมายืนยันชัดเจนนะครับทีนี้มันก็เชื่อมโยงไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับ Liverpool ครับว่าถ้าเกิดสองทีมนี้อยากได้คาร์ลอส เวนิซิอุสในช่วงซัมเมอร์เนี่ยพวกเขาต้องจ่ายในราคาสูงมากครับราคาเก้าสิบล้านปอนด์เป็นราคาที่สามารถซื้อนักเตะลำดับท็อปๆของโลกได้เลยนะราคานี้ครับเก้าสิบจนถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์เนี่ยนะฮะ แล้วอย่างครับเก้าสิบล้านปอนด์ให้ไปคิดในดีลของจาดอนซานโชครับราคา เท่ากันเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่แมนยู Liverpool อาจจะถอยในดีลนี้ก็ได้นะครับโดยเฉพาะแมนยูอาจจะถอยเลยครับพอเห็นราคานี้มันสูงเกินไป นะฮะแต่ว่าก็ไม่แน่นะครับบางที ราคาอาจจะลดลงมาก็ได้หรืออาจจะในลำดับนี้ต่อไปนะครับก็ติดตามกันดูต่อไปนะฮะก็เอามาเคาะประเด็นกันเพิ่มเติมนะครับ ส่วนประเด็นต่อไปครับเป็นเรื่องราวของจาดอนซานโชครับซึ่ง เราทราบกันดีว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยส่วนใหญ่ จาดอนซานโชจะมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูกับทาง chelsea จะเป็นส่วนเยอะนะครับส่วนทีมอื่นมีไหมก็มีเหมือนกันนะครับ ซึ่งเอาตัวเต็งเนี่ยก็เป็นสองทีมอย่างที่ผมบอกกันไป แต่ว่าล่าสุดครับอาร์สื่อดังของสเปนบอกว่า ตอนนี้ในเรื่องของการซื้อจาดอนซานโชในราคาหนึ่งร้อยล้านปอนด์เนี่ยก็ถือว่าเป็นงานยากแล้วเพราะว่ามันติดในเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ในเรื่องของงบการเงินของแต่ละสโมสรเนี่ยมันก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับแถมทั้งตอนเนี่ยเหมือนกับเรอัล มาดริดเนี่ยฮะ อาร์ตบอกว่าเรอัล มาดริดเนี่ยกำลังรอดูสถานการณ์เกี่ยวกับดีลนี้อยู่เหมือนกับต้องการเข้ามาร่วมแจมด้วยแต่ทีนี้เรอัล มาดริดก็ประเมินสถานการณ์แล้วก็เหมือนกับว่าเฮ้ย ในช่วงสถานการณ์แบบนี้โควิด สิบเก้า แบบนี้การเงินไม่ค่อยดีจะไปทุ่มซื้อหนึ่งร้อยกว่าล้านเนี่ยมันก็ยังไงยังไงอยู่ก็อารมณ์เดียวกับ chelsea กับแมนยูที่กำลังคิดอยู่เกี่ยวกับดีลนี้นั่นแหละทีนี้ครับ เรอัล มาดริดก็พร้อมที่จะจริงจังนะฮะในช่วงซัมเมอร์ฤดูกาลหน้าเลยนะครับซัมเมอร์นี้ผ่านไปก่อนแต่ว่าซัมเมอร์ฤดูกาลหน้าเนี่ย พวกเขาจะกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งแล้วก็จะจริงจังเพิ่มขึ้นนะครับจริงจังเทียบเท่ากับพวกทาง Manchester United แล้วก็ chelsea นั่นแหละนะครับแล้วก็นอกจากนี้ทางเรอัล มาดริดก็พร้อมที่จะจ่ายเงินในราคาหนึ่งร้อยล้านปอนด์อย่างที่ดอร์ทมุนด์ต้องการอีกด้วยส่วนจาดอนซานโชในช่วงฤดูกาลหน้าก็อาจจะอยู่กับทางดอร์ทมุนด์ต่อไปอีกสักหนึ่งฤดูกาลนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของข่าวครับที่อาร์ตเนี่ยเอามาตั้งหัวข้อว่าตอนนี้เรอัล มาดริดกำลังจับตาดูสถานการณ์ของจาดอนซานโชอย่างใกล้ชิดเลยนะครับในเรื่องนั้นเพราะฉะนั้น ตอนนี้แมนยูกับทาง chelsea ไม่ใช่สองทีมตัวเต็งแล้วฮะ เรอัล มาดริดก็มีภาษีที่ดีเหมือนกันพวกเขามีงบประมาณมีในเรื่องของการประเคนค่าเหนื่อยให้มีแถมทั้งมีในเรื่องของออปชั่นที่สามารถเอานักเตะเข้ามาแลกเปลี่ยนได้ด้วยเพราะฉะนั้นดีลนี้เนี่ยมองข้ามเรอัล มาดริดไม่ได้นะโอเคนะครับอันนี้ก็เอามาเคาะเพิ่มเติมกันนะครับ ส่วนประเด็นต่อไปครับเป็นเรื่องราวของซาอูยีเกตนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของแอตมาดริดนะฮะซึ่งมีคนถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับว่าสรุปแล้วสิ่งที่ซาอูยีเกตโพสต์ในโซเชียลเนี่ยมันหมายถึงการย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่าหรือว่าการย้ายออกจากแอตมาดริดหรือเปล่านะครับซึ่ง มันมีแหล่งที่มาข้อมูลที่น่าเชื่อถือจากฟาบริซิโอโรมาโนครับนักข่าวคนดังของ Sky Sport อิตาลีหรือว่าของ Sky Sport แล้วกันนะครับแต่ว่าเขาเป็นกูรูชื่อดังแล้วก็ข้อมูลที่ได้รับจากเขาเนี่ยมันเชื่อถือได้ในระดับสูงมากซึ่งโรมาโนบอกว่าจริงๆแล้วการโพสต์แบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการย้ายทีมของซาอุเยเกตครับหรือว่าการย้ายไปร่วมทีม Manchester United ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วสิ่งที่ทางซาอุเยเกตโพสต์เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวเท่านั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของการย้ายออกจากแอตมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้แต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นสยบข่าวลือไปได้เลยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่จะเชื่อนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยโรมาโน่เล่นมามันก็มีความน่าเชื่อถือในระดับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับนะแต่เปอร์เซ็นต์ที่เหลือมันก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้เพราะว่าโรมาโน่เองเขาก็ไม่ได้แบบว่าเป็น ทีมงานสตาฟโค้ชในสโมสรแอตมาดริดแต่อย่างใดนะเขาก็เป็นนักข่าวเขาก็อาจจะมีแหล่งข้อมูลบางอย่างมาที่เขาสามารถเผยแพร่ได้นะครับมันก็ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ที่แน่อยากรู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ต้องรอซาอุเยเกตโพสต์นะครับในโลกโซเชียลนั่นแหละว่าเขาจะอธิบายอะไรยังไงเกี่ยวกับการประกาศในอีกสามวันก็ว่ากันไปนะครับโอเคประมาณนี้นี่คือเรื่องราวของ Manchester United ที่เอามาพูดถึงกันนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของช่อง YouTube ช่องสำรองช่องแมนยูนะครับไปกดคลิกลิงก์ด้านล่างกันได้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะฮะ